เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดร.สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ติดตามการดำเนินงานด้านการแพทย์และสาธารณสุขของโรงพยาบาลขุนยวม จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยโรงพยาบาลขุนยวมเป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด สามสิบ เตียง ตั้งอยู่บนพื้นที่สูง ดูแลประชากร สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม คน ส่วนใหญ่เป็นชาวเขาสี่ชาติพันธุ์ ได้แก่ พื้นเมือง ไทยใหญ่ กะเหรี่ยง และม้ง มีความหลากหลายด้านภาษา ซึ่งการบริหารจัดการสาธารณสุข จึงต้องร่วมมือกับเครือข่ายสถานบริการในพื้นที่ ร่วมกับการพัฒนาระบบบริการเชิงรุก เช่น ในกลุ่มงานทันตกรรม งานกายภาพบำบัด และ Palliative Care เพื่อเพิ่มการเข้าถึงของระบบสาธารณสุข นอกจากนี้ได้ติดตามการให้บริการผู้ป่วยนอก ห้องฉุกเฉิน งานแผนไทย งานห้องคลอด ซึ่งมีแม่เข้ารับบริการคลอดบุตรประมาณ สามร้อย คนต่อปี คลินิกผู้สูงอายุและกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ที่ดูแลผู้ป่วยด้วยการปรับพฤติกรรม ลดแป้ง ลดน้ำตาล นำไปสู่การลดยา เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้ป่วย นอกจากนี้ได้เยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติงานในพื้นที่อีกด้วย